ช่วยไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะกลับมายังบึงผีโพงนะ ซึ่งจะกลับมาดู ลูกผีโพงที่โดนทำร้ายนะครับ ผมเห็นเพื่อนแดงและเพื่อนเบสเนี่ย ถ่ายนะครับ แล้วผมดูเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสงสารพอสมควรนะครับ วันนี้เนี่ยเรา เอ้ยไม่เราดิวันนี้ลืมไปว่าน้องบาสไม่มาด้วย วันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะกลับมาให้ความช่วยเหลือนะพี่ๆไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอเนี่ยเราก็จะนำไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับพี่ๆแต่ถ้าไม่เจอเนี่ย หรือว่าเสียชีวิตเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะว่าจะควรทำยังไงนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าจะเจอกับร่างน้องร่างลูกผีโพงไหมนะครับ เห็นเพื่อนเบสบอกว่ามันเป็นลูกผีโพงนะครับ บอกว่าจะเข้า มาทำร้ายเพื่อนเบสนะ แล้วทีนี้เพื่อนเบสเนี่ยได้ป้องกันตัวนะครับพี่ๆแต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บนะพี่ๆผมเนี่ยก็ต้องไปตามหา นานพอสมควรแหละผมว่าเพราะว่าเพื่อนเดชเนี่ยมาแล้วไม่เจอนะครับ ผมก็ต้องไปตามหานะครับ ไม่รู้ว่าช่องอื่นๆเนี่ยมาเจอกันหรือยังนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ดูจากคลิปเพื่อนเบสนะ ลูกผีโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะยังแบบอายุน้อยนะครับ แต่ว่าน่าจะ โดนของมนต์ดำพอๆกับพ่อของน้องหรือเปล่านะครับพี่ๆทำให้แบบวิชาเนี่ยเข้าไปถึงตัวลูกนะครับทำให้ลูกเนี่ยกลายเป็นอมนุษย์ไปอีกคนหนึ่งนะพี่ๆอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับพี่ๆฝากพี่ๆเพื่อนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า จะโดนผีโพงเนี่ยทำร้ายหรือเปล่า เพราะบางทีเขานึกว่าผมเนี่ยเป็นคนทำร้ายร่างกายลูกเขาหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเลยนะครับพี่ๆกลัวผีโพงเนี่ยจะเข้าใจผิดนะ แล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายผมนะครับพี่ๆ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเข้าไปตามหาร่างของลูกผีโพงกันนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อผมขอนะครับ คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์นะครับ1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มีกำลังใจเนี่ยในการถ่ายคลิปนะครับพี่ๆเพราะว่าถ้าพี่ๆเนี่ยมี การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเนี่ยมีกำลังใจมากๆนะครับก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อๆไปนะครับพี่ๆโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยังป่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าบึงแล้วซึ่งยังไม่มีลาดราวของอะไรเลยนะครับค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับเสียงกบเขียดเนี่ยคือเงียบสนิทนะครับไม่มีร้องแม้แต่เสียงตัวเดียวเลยนะพี่ๆตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยคือเสียงเนี่ยค่อนข้างเงียบลมไม่มีสักนิดเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ยังบนเขากันครับพร้อมแล้วเราเนี่ยเดินทางกันเลยครับไป ทีแรกผมมาผมไม่เจอเลยว่ะ ทีแรกผมนั่งอยู่ข้างหลังพุ่มไม้นู่นน่ะ ผมมองเข้ามาไม่เจออะไร ขนลุกว่ะ คุณลุงครับ ผมไม่ได้ทำร้ายลูกลุงนะ วันนี้ผมมาให้ความช่วยเหลือนะครับ น่าสงสาร เป็นไงบ้างครับลุง สบายดีไหมครับ คุณลุงครับ เหมือนลุงแกจะนั่งร้องไห้นะพี่ๆผมดูเหมือนลุงแกนั่งร้องอะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นะ เหมือนลุงแกจะนั่งร้องอะ ใครแม่งมาทำลุงได้ลงคอวะ แค่มาถ่ายเนี่ยจริงๆก็เกินพอแล้วนะครับ คุณลุง เป็นไงบ้างครับ ลูกลุงอยู่ตรงไหนพาผมไปได้ไหม คุณลุงครับ เหมือนลุงแกจะนั่งร้องไห้นะ ผมเดินเข้าไปเหมือนลุงแกจะแบบ ไม่อะไรเลยเหมือนชีวิตชีวาไม่มีแล้วอ่ะ ผมว่านะคืนนี้นะลุงแกต้องแบบ ดุเกรี้ยวกราดอาละวาดแน่นอน ก ขนลุกว่ะพี่ๆ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นหลุมอะไรสักอย่าง ตรงนี้หลุมอะไรวะ หรือว่าลุงแกจะให้ผมช่วยฝังร่างลูกแก แกจะพาผมเดินไปไหนวะเนี่ย ข้างหน้าค่อนข้างที่จะรกเลย เอาไงดีวะพี่ๆ นู่นไง แป๊บนึงนะ ผมขอดูลาดเลาก่อน ผีโพงเดินลงมาจริงด้วย สงสัยแกน่าจะจำทางผิด รอบนี้เรียกใหญ่เลย ลุงแกพาผมเดินไปไหนก็ไม่รู้ ลุงแกอยู่หลังไม้ปะ เมื่อกี้ผมเห็นลุงแกหายไปหลังไม้นะ ลุง คุณลุงครับ คุณลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุง คุณลุงครับ คุณลุงครับ ร่างลุงอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะให้ความช่วยเหลือนะลุง ร่างลูกลุงอยู่ไหนครับ ลุง ลุงแกพาผมเดิน โอ้โห มอง ตรงนั้นมันเป็นรอยฝังอะ เหมือนลุงแกจะร้องไห้นะ ได้ยินเสียงร้องไห้ไหมพี่ๆ เหมือนลุงแกจะร้อง อ๋อ สงสัยแกมาฝังลูกแกไว้ตรงนี้ พาผมมาดูหลุมฝังศพลูกแก แกไปไหนวะ ไปหาหิน ลุงผมช่วยไหม ผมช่วยไหมครับ ถ้าผมช่วยลุงอย่าทำร้ายร่างกายผมนะ แป๊บนึงนะพี่ ผมขอตั้งกล้องก่อน ลุง หินทางนู้นเยอะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตช่วยผีโพงแป๊บนึงนะพี่ๆ แต่ผมเนี่ยจะช่วยลุงนะ น่าจะพอแล้วมั้งลุง พอยังครับ ผมก็ยังลังเลในตัวแกอยู่นะพี่ๆ ก็เลยไม่ค่อยที่จะกล้าเท่าไหร่นะครับ แต่คราวเนี่ยผมช่วยแกกลบไปเยอะแล้ว เพราะตอนนี้เหมือนแกจะนั่งร้องไห้อีกแล้วนะ น่าสงสารจริงนะพี่ๆ ลูกแกเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะ แกถึงเอามาฝังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูหลุมศพกันนะครับพี่ๆ ลุงครับ ผมก็จะประมาณนั้นเลยนะ นี่นะพี่ น่าสงสารมากๆเลยนะครับ ก็โอเคนะพี่ๆนะ เดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตเดินทางออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็มาช่วยผีโพงได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนี้ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับพี่ๆ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตออกไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะครับพี่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอตรงนู้นนะครับ ไป พี่ๆเพื่อนครับ ตอนนี้นะ ผมเนี่ยได้เดินออกมายังป่าแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเศร้าโศกนะครับ ไปกับคุณลุงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปช่วยแกเนี่ยฝังร่างของน้องนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นลูกแกหรือเปล่านะครับพี่ๆ แต่ผมเนี่ยก็ไปช่วยเต็มที่นะครับ ก็ยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอาไก่มาให้แกรับประทานนะครับพี่ๆ ซึ่งเมื่อกี้นะแกไม่มีท่าทีที่จะทำร้ายร่างกายผมเลยนะครับ เหมือนแกจะเป็นมิตรซะมากกว่านะครับ บางทีนะแกอาจจะเห็นใจผมแล้วก็ได้นะครับ ที่ผมเนี่ยคอยมาช่วยเหลือแก มาคอยทำดีด้วยนะครับพี่ๆ ทำให้แกเนี่ยแบบไม่ทำร้ายร่างกาย ทำให้แกไว้วางใจผมนะครับ แล้วบางทีนะแกก็อาจจะรู้นะครับ ว่าคนที่ทำลูกหลานแกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผมนะ ก็เลย ที่จะไม่ทำร้ายร่างกายผมนะครับ ให้ผมไปช่วยอีกต่างหากนะพี่ๆ ผมก็ไปช่วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รังเกียจอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะ เราก็มาช่วยเต็มที่นะครับพี่ๆ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านต่อก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆ ผมขอแค่คนละหนึ่งกำลังใจนะครับ คนละหนึ่งไลค์นะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับ คนละหนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ๆ ก็วันนี้เนี่ยผมนะครับมาคนเดียวนะ น้องบาสเนี่ยไม่ว่างนะครับ ติดธุระอีกแล้วนะครับพี่ๆ ทำให้ผมต้องมาช่วยเหลือคุณลุงผีโพงคนเดียวนะครับ ถ้าน้องบาสมาเนี่ยน้องบาสก็ช่วยเหลือเหมือนกันนะครับพี่ๆ แต่บางคลิปเนี่ยน้องบาสอาจจะดูห้าวๆ ดุๆ นะครับ เพราะว่าผีเนี่ยบางตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ จะทำร้ายร่างกายเราก็มีนะครับ น้องบาสก็แบบเป็นคนแบบไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรต่อเนี่ย ก็รอพี่ๆเพื่อนนะ ติดตามและอย่าติดตามรอรับชมนะครับ แล้วพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะ ทำให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยไม่พลาดคลิปนะครับพี่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ